อันนี้เป็นกุญแจ
ไหนเอาแหวนคู่เป็นไงได้มาไงไหนเล่าก่อน
นี่ไง
ได้มาไง
อันนี้เพชรจากไหนอันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
อันนี้เพชรจริงอันนี้เพชรแท้
อันนี้เพชรจริง
ผมเป็นคนให้เขา
ว้ายเธอขอเขาเหรอแล้วเธอใส่นิ้วอ๋อนิ้วข้างขวาโอเค
อยู่ด้านข้างขวาครับ
แล้วทำไมเธอถึงได้อ่ะวันเกิดเนาะ
ได้หลังจากเล่นซีรีส์จบซีนสุดท้ายใช่แล้วเขาก็แบบเอาแหวนมาให้แล้วพร้อมพูดกับความในใจออกมา
ว้าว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 อยากรู้อะเข้าสาวโรแมนติกแล้วตอนนี้มาเธอพูดว่าอะไรตอนนั้น
เออ
ผมก็บอกว่าตอนนั้นคือจริงๆเราพอเราทำงานร่วมกันทำงานมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยทำมาแบบเป็นซีรีส์ด้วยกันคู่กันจริงๆมันก็กลัวว่าจะทะเลาะกันเนาะกลัวว่าจะไม่เข้าใจกันไปมากกว่าเดิมทำให้งานทำให้เราแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นในทุกๆเรื่องมีอะไรก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันไปอีกนานแค่ไหนเราจะต้องแยกกันทำงานในบางวันอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าอยากมอบของมีค่าให้มีค่าหนึ่งที่แทนความสัมพันธ์ของเราที่มันมีค่าเหมือนกัน
อืม อืม
ว้าย
ใช่ก็เลยอยากให้แหวนเพราะว่ารู้สึกว่าแหวนมันใส่ได้ทุกวันทุกโอกาส
เออ เออ
เราก็รู้สึกว่าวันไหนที่เขาไม่อยู่แล้วมันมีแหวนมันก็เหมือนมีเราอยู่
ก่อนนะคุกเข่าลงไปแล้วพูดว่า Will you marry me
ไม่ใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่
ขอเปิด
คุกเข่าลงไป
คุกเข่าลงไปแล้ว
แล้วบอกว่า
บอกว่า
คอยขอตั้งหน่อยดิ
เออขอตังค์หน่อยดิ
ใช่
แต่เอามาแลกกับแหวน
ใช่
แล้วเธอก็ตอบว่าอะไร Yes I do.
Yes I do.